สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาเกม One Punch Man The Strongest Man อีกแล้วนะครับ ซึ่งตัวที่ผมจะมาสุ่มก็นั่นแหละครับ ตามปกคลิปเลย มันก็คือเมซากาดนะครับ ตัวที่แรงที่สุดในเกมนี้ ซึ่งผมก็มีตั๋วอยู่แค่ร้อยใบนะครับ ประมาณร้อยสองใบเออนะครับ ก็จะมาสุ่มดู คือตอนแรกอะทุกคน ผมกะจะไม่สุ่มเมซากาดนะ ผมกะจะทำคลิปสุ่มอีกตัวหนึ่งครับทุกคน มันเป็นตัว เอส อาร์ นะ แต่รู้สึกเหมือนมันจะเพิ่งเข้าตู้ให้เรานะ ย้ำว่าเพิ่งเข้าตู้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เหมือนมันจะเพิ่งเข้าตู้ให้เราสุ่มอะ ก็คือไอตัวเนี่ย ไอโจเซ่หรือไอหรือไอโจซีอะไรเนี่ย แต่ทุกคนครับ ผมดันดวงดีเว้ย ผมดันไปเปิดไอตั๋วฟรีอะที่มันจะให้เราสุ่มวันละครั้งอะที่มันให้เราสุ่มฟรีอะเออวันวันละครั้งเดียวอะผมเปิดปุ๊บผมได้เลยเว้ย ก็เลยงงเลย ก็เลยแบบ เออ ไม่ต้องเปิดแม่งละไหนๆก็ได้ <laughs> โอเคครับ ซึ่งวันนี้ผมจะไม่ได้มาสุ่มซอมบี้แมนนะครับ ไม่ได้ไม่สุ่มละ <laughs> ผมทำคลิปไปแล้วนะครับ สุ่มซอมบี้แมนก็ไปดูกันได้นะ <laughs> วันนี้ผมมีสูตรด้วยครับทุกคน ผมมีสูตรด้วย ในการเปิดเมซากาดเนี่ยนะครับ แต่ว่าสูตรนี้ทุกคนใครที่จะใช้ต้องมีซอมบี้แมนก่อนนะ มันเป็นสูตรในการเปิดเมซากาดนะครับ สูตรสำหรับผมคนเดียว ไม่รู้ว่ามีใครคิดเหมือนผมหรือเปล่า แต่ผมคิดขึ้นมาเองนะสูตรนี้ ไม่รู้ว่าจะไปซ้ำใครหรือเปล่า ขั้นตอนแรกเลยก็คือ ให้คุณกดเข้าไปตรงตัวละครครับ
シュラモード。
นี่เป็นการเป็นสูตรนะครับเป็นสูตรการรับ อ่าเมซากาดนะ ให้คุณกดไปตัวไปตรงที่ตัวละครซอมบี้แมนนะครับ อ่ะ
こいつら協調性なさそうだな。
ใช่ไหม กดมาปุ๊บ กดไปตรง combo เว้ย อ่ะ กดไปตรง combo <laughs> ใช้ได้ป่ะไม่รู้เนี่ย ก็ตรง combo มันจะมีเมซากะอยู่นะครับ คุณก็ไปกดตรงเมซากะให้ตัวเกมมันรู้ว่าเราต้องการเว้ย เราอยากได้ เราต้องการ แล้วก็กดไปสู้ตรงเมซากะเลยครับ มันจะมาโผล่หน้านี้ให้เรา เราก็สุ่มเลย มาสิบครั้งของผม สิบครั้งกับร้อยใบยังไง โอ้โห ได้เรื่องไม่ได้กู เฮ้ย ออกจากคุก โอ้ย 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 เจ็บช้ำเหลือเกิน ออกจากคุกอีกแล้ว <laughs> จะร้องไห้ โอ้โห ทุกคน
ダークエンジェル S 級ヒーロープリプリプリズナー。
มันมาบ่อยไปอ่ะ
あなたに会いに脱獄成功。
มันมาบ่อยไปหรือเปล่า ไอ้บุริบุริซันเดอร์เนี่ย โอ้ย ไว้สู้ไว้มาดิ เออ จะบ้าตาย
俺はヒーロー
เฮ้ยสูตรมันต้องได้ผลดิวะเฮ้ย
稲妻キスだ。
ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวทำสูตรใหม่ มากดตรงนี้ก็ได้ มา สูตรใหม่ มา กดเลย ไอ้ฟูริซันเดอร์มันออก อะไรของมันวะ มาครับทุกคน โอ้โห สีไอ้พอสีเหลืองมาผมดีใจแล้ว
今日は歌手として
ผมไม่เป็นฟูริฟูริซันเดอร์อ่ะโอ
新曲の宣伝に来ただけなので。
้ย มาบ่อยจังวะ เวลาผมสุ่มเล่นๆเนี่ย ไม่ขำนะเว้ย ยังไงครับ สูตรเมสากาดผม ได้เรื่องมะเนี่ย มา
ついに究極のステロイド東トーキング。
เหมือนเหมือนตัวเกมมันจะยังไม่รู้เว้ย เหมือนตัวเกมมันยังไม่รู้ว่าเราต้องการจริงๆ มา ออกใหม่ กดตรงนี้ใหม่ นี่สูตร ย้ำๆไปตรงรูปหน่อย ต้องการ ให้เกมมันรู้ว่าเราต้องการ เออ ตัวแร ตัวที่แรสุดในเกม มา เมลสกัด โอ้ย ทำไมถึงทำกับผมอย่างนี้
今日は歌手として新曲の宣伝に来ただけなので。
คือเมื่อกี้ถ้าเป็น แทงท็อปมาสเตอร์ผมก็ไม่โกรธนะ ไม่เป็นฟูริฟูริซันเดอร์ โอ้โห เออ โอเคครับ มาอีกยี่สิบครั้ง ออก เอาใหม่ สูตรนี้มันต้องใช้ได้ดิวะ สีเหลืองโผล่มา โอ้ เจ๊งครับ เจ๊งว่ะทุกคน โอ้ เกลือสองครั้งติด ออกยากออกเย็นเนาะไอตัวนี้ โอเคครับก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆ สูตรบ้าบออะไรคอแตก ไม่มีอยู่จริงหรอกครับสูตรอะ <laughs> อยู่ที่ดวงล้วนๆแล้วต้องเป็นดวงที่ดีโคตรๆด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยว รอบหน้าผมจะเก็บตัวเหลืองให้ได้สัก สักสามร้อยเออ แล้วค่อยมาเปิดทีเดียวนะครับ สิบใบมันเร็วไปเนาะ เปิดครั้งละสิบใบ เมื่อกี้ผมมีร้อยใบใช่ไหมผมเปิดไปร้อยใบ เปิดครั้งละสิบมันมันเร็วไป นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บให้สักสามร้อยอันนี้พูดจริงด้วย เดี๋ยวจะมาทำคลิปเปิดเมซากาดอีกนะครับ โอเคครับคลิปนี้ อย่าไปใช้นะครับ สูตร มันไม่มีอยู่จริงหรอก <laughs> เอ้ยขอบคุณทุกคนที่รับชมอีกแหละอีกครั้งนะครับ ไปแล้วครับ